กฏใหม่จับสลากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่จะมีขึ้นวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ และนี่คือกฎเกณฑ์เวอร์ชันกระชับแบบเข้าใจง่ายค่ะ โดยปีนี้บอลโลกมี สี่สิบแปด ทีมจะแบ่งเป็น สิบสอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม การจับสลากจะใช้ระบบโถซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ โถ จับตามอันดับฟีฟ่านะคะ ใครอันดับสูงกว่าก็จะได้อยู่โถที่สูงกว่า ซึ่งกฎเวลาใส่ทีมลงกลุ่มก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีได้สูงสุด หนึ่ง ทีมต่อ หนึ่ง ทวีปเท่านั้น ยกเว้นทวีปยุโรปที่อนุญาตให้มี สอง ทีมต่อกลุ่มได้ ยกตัวอย่างนะคะ ทีมจากเอเชียจะเจอเอเชียด้วยกันไม่ได้ ยกเว้นทีมจากยุโรปที่มีจำนวนทีมเยอะที่สุดค่ะ สอง เจ้าภาพจะถูกล็อกกลุ่มเรียบร้อยแล้ว เม็กซิโกอยู่กลุ่ม A จะเตะนัดเปิดสนาม แคนาดากลุ่ม B และสหรัฐอเมริกาอยู่กลุ่ม D ค่ะ และทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในโถหนึ่งค่ะ สาม ทีมเต็งจะถูกแยกสายเพื่อไม่ให้เจอกันเร็วเกินไปค่ะ เพื่อรักษาความน่าสนใจในรายการ ซึ่งสเปนอันดับหนึ่งและอาร์เจนตินาอันดับสองจะถูกแยกกันแน่นอน ส่วนฝรั่งเศสอันดับสามกับอังกฤษอันดับสี่ก็จะอยู่คนละฝั่งของสายเช่นกันค่ะ หมายความว่าทั้ง สี่ ทีมนี้หากจบแชมป์กลุ่มกันทั้งหมดจะไม่มีสิทธิ์เจอกันเลยก่อนรอบรองชนะเลิศค่ะ ข้อที่ สี่ ทีมจากเพลย์ออฟทั้งหมดจะอยู่ในโถสี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยยังเหลือ หก ที่นั่งสุดท้ายที่ยังต้องลุ้นอีกทีหลังเพลย์ออฟจบ ซึ่งข้อนี้เนี่ยรวมถึงทีมชาติอิตาลีด้วย ห้า รูปแบบใหม่ของบอลโลก สี่สิบแปด ทีมจะมี สิบสอง กลุ่ม โดยจะเข้ารอบ สามสิบสอง ทีมค่ะ โดยอันดับ หนึ่ง และ สอง ของทุกกลุ่มเข้ารอบอัตโนมัติ บวกกับอีก แปด ทีมที่อันดับที่ สาม ดีที่สุด วัดตามคะแนน ประตูได้เสียและประตูรวมค่ะ และปีนี้ยังมี สี่ ทีมที่ได้มาครั้งแรกด้วย อุซเบกิสถาน จอร์แดน เคปเวิร์ด และคูราเซา ซึ่งคูราเซาเนี่ยถือเป็นประเทศที่เล็กที่สุดที่เคยไปบอลโลกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือกติกาและภาพรวมของการจับสลากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ค่ะ